ค่ะ สาวอีสานหลานพ่อแลจ้า นี่จ้ะ หลานพ่อแลเล่นน้ำเมื่อยแล้วนะจ๊ะเนาะ เล่นน้ำเมื่อยหลานพ่อแลก็เลยมานั่งเซาเมื่อยจ้ะ เบิ่งเบิ่งหลานพ่อแลจะให้เบิ่งนี่ เขาเจ้าขี่ห่วงยางจ้ะนี่เห็นบ่ ขี่ห่วงยางจ้ะ ขี่มาได้ทางเทิงพุ่นจ้ะขี่มาทางเทิงพุ่น นี่ ขี่ลงไปข้างล่างพุ่นจ้ะนี่ ม่วนเด้จ้ะนี่ ขี่นำก้นกัน นี่ขี่มาแต่ทางเทิงพุ่นละจ้ะไหลมานำน้ำจ้ะไหลลงไปทางใต้พุ่น ไหลลงไปพุ่นละจ้ะพุ่นข้างล่างพุ่นแน่ ไหลลงไปข้างล่างพุ่นจ้ะ เล่นหลายคนก็ม่วนอยู่จ้ะ หลานพ่อแลบ่กล้าขี่หรอกจ้ะย้าน เขาเจ้าพากันเล่นกันจ้ะ ปล่อยลงไปเทื่อละหลายๆห่วงเนาะจ้ะเนาะ พากันเล่นกัน มาพักผ่อนเป็นครอบครัวกันจ้ะ พาลูกพาเต้ามาเล่นเนาะจ้ะเนาะ พาลูกพาเต้ามาพักผ่อน นี่ เจ้าพาลูกน้อยมาเล่น พักผ่อนทั้งเทิงก็หลายจ้ะ เดี๋ยวหลานพ่อแลสิให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะนี่ พักผ่อนกันจ้ะ นี่ทางรถจ้ะเอารถเข้ามาได้เลยจ้ะนี่ ทางเทิงก็เป็น ลานจอดรถนะจ๊ะเนาะ เอารถขึ้นมาฮอดหม้องเล่นเลยจ้ะบ่ต้องย่างเลยจ้ะ สำบายจ้ะ นี่ เขาเจ้าพากันเล่น ครอบครัวนะจ๊ะเนาะ นี่มาอีกแล้วจ้ะห่วงยาง นั่นนั่น ห่วงยางพากันเล่นมากร้อยมากเลยจ้ะ ส้มตำเหรอ
กำลังมา
เขามาส่งเหรอ
เขามาส่งเอานี่ครับ ร้อยเขามาเอาแก้วมา
ยังไม่จ่ายเขาเหรอ
ไม่เดี๋ยวเขามาเก็บอยู่นี่ เขาจะมาเก็บอยู่นี่ไง
มี
เอาลูกชิ้นมาสามไม้
ลูกชิ้นอะไร
ชิ้นเนื้อลูกชิ้นเนื้อ
นี่ กระเจ้าพากันเล่นจ้ะคุณนะคุณนะ นอนมาบ่สาใจจ้ะ นั่งมาโลด หัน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  <laughs> นั่งมามันค่อยหวาดเสียวจ้ะ ไปแล้ว พี่จ้ะ คนกำลังมาจ้ะ ไปเบิ่ง นี่ มาหลายแล้วจ้ะ ฝั่งพุ้นก็หลายจ้ะ พุ้น ฝั่งตรงข้ามพุ้นแม่นเบิดเด้อจ้ะเนาะ จอดรถอยู่พุ้น หม่องตอนแรกที่หลานพ่อแลว่าสิจอดรถแล้วจ้ะ แต่บ่ได้จอดนะ น่ะ หลานพ่อแลซูมให้เบิ่ง เล่นไป ไปทางต่ำพุ้นละจ้ะ โอ้ย ขวม นี่จ้ะ มาพักผ่อนกัน นี่หม่องเช่าห่วงยางจ้ะ เห็นบ่ หม่องเช่าห่วงยางจ้ะ นี่จ้ะ หม่องเช่าห่วงยางอีกหม่องหนึ่ง นี่ ใกล้ๆ นี่ นี่หม่องเช่าห่วงยางนะจ๊ะเนาะ หลานพ่อแลบ่กล้าขี่หรอกจ้ะห่วงยาง ย้าน ตั้งไว้ มาอีกแล้วจ้ะ พี่ ห่วงยาง นั่งเบิ่งเขาเจ้าเล่นห่วงยางจ้ะ ไปแล้ว ไปแล้ว นอนมาสำบายเลยจ้ะเพิ่น เราสิลงหม่องนี้แล้วจ้ะ หม่องนี้น้ำมันแห้งนี่ นี่เรารอนี่น้ำมันแห้ง หาหม่องเด็กน้อย พาลูกเล่นนะจ๊ะเนาะ จ้า นี่หลานพ่อแลถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ บรรยากาศดีๆ นะจ๊ะ สวยๆ งามๆ จ้ะ พักผ่อนไปนำกันเด้อจ้ะเด้อ